เร็ว ปากก็คาบผ้าก็ห่มนะมึงนะเอาเข้าไปดูดิจะเป็นยังไงเอา เดี๋ยวครับผม ครับ วันนี้เวลาว่างก็มาคุยกับไอ้ขนทอง เจ้าขนทองนะครับผมตอนนี้หาทางออกจากผ้าห่มอยู่นะครับผมเพราะมันหนาวจัด <laughs> ออกได้แล้วครับผมเรียบร้อยดูดิครับ ปากก็คาบนะครับผม ผ้าก็ห่มครับผม มีตัวเดียวจริงๆครับซนจริงๆครับผม มันซนมากมายก่ายกองเลยครับ นั่นน่ะดูดิครับผมโอ้โหความดื้อความรั้นของมันเนี่ยเป็นไง ดื้อรั้นจริงๆ เท่าไหร่ก็เฉยๆเนี่ยดูดิผ้าคลุมหัวไว้นะต้อง ตีด้วย ตีด้วยต้องตีด้วยครับผม นั่นน่ะดูดิดูดิ ความซนของมันดู มัน ดูไอ้ขนทองเอ้ย ทำไมมึงซนนักหนาวะฮะ มึงเกิดเป็นหมาประเภทไหนวะทำไมมันซนจังวะ หืม ทอง เฮ้ย โผล่หน้ามาคุยกันดิ เฮ้ยโผล่หน้ามาคุยกันดิ ดูดิโอ้โห ผ้าห่มผืนหนึ่งไม่พอแถมจะคาบเสื้อคาบแสงของชาวบ้านเข้ามาอีก ไอหมาเทศบาลนั่นเนี่ยครับผมรองเท้าใครไปจอดไว้หน้าบ้านนี่นะจบเลยครับผม ไปหาเอาในป่าเลยครับ มันคาบไปเกลี้ยงครับผมดูดิอ้าวอ้าวเฮ้ยมึงออกจากผ้าห่มได้ยังอะ ว่าตายแล้วมั้งเนี่ยไอ้ทองอะ ฮะ ฟัง ออกจากผ้าห่มมายัง เฮ้ย <laughs> มีตัวเดียวครับมันทำให้ความสุขได้เหมือนกันนะ <laughs> ดูดิ เฮ้ยไปนู่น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 เลยไปเลยคุมผ้าห่มเลยนี่ไอ้ผีผ้าห่มนี่ไอ้ผีผ้าห่มผีผ้าห่ม ไอ้ผีผ้าห่มเอาผีผ้าห่ม ผีผ้าห่มเอ้ย โอเคคลิปนี้ดูไอ้เนี่ยความทะเลนความดื้อของไอ้ทองครับผมไอ้ขนทองมันดื้อจริงๆครับผม เฮ้ยไปไกลไปไป <laughs> ไปไกลเลย ไอ้นี่ดื้อจริงๆเลยมึน เฮ้ย